ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็ เราจะมีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะฮะ ที่ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้าน และก็ YouTube ครับ ดูบอลหลังบ้าน เช่นเดียวกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ฮะ กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรากันด้วยนะครับ ครับก็ไปดูผลเมื่อวานกันหน่อย เมื่อวานที่ผมให้ไปที่อ่าดอร์ทมุนด์นะฮะเสือเหลืองนะต้องบอกว่า ยับฮะเสือเหลืองยับเลยเมื่อคืนนะก็เป็นเกมที่ มันจริงนะมันฝั่งเสือใต้นะครับก็ก็ว่ากันไปนะสำหรับเมื่อวานก็ก็ถือว่า ผิดคาดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มารับชมกันได้ฮะก็ถ้าพร้อมแล้วนะไปฮะมาดูคู่ที่ผมเลือกมาวันนี้ครับก็จะเป็นคู่ ในรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟครับนัดแรกนะนะครับก็จะเป็น ยอดทีมจากโปรตุเกสเบนฟิก้าฮะเจอกับยอดทีมจากเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะฮะเป็น พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นนะครับ นัดนี้เนี่ยเบนฟิก้าเป็นเจ้าบ้านนะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดสกอตลิสบัวเอเบนฟิก้าแหมชื่อสนามยาวเหลือเกินฮะนะครับ ก็ผลงานพบกันของทั้งสองทีมฮะมีเจอกันสามครั้งเองนะนะครับมีเจอกันสามครั้งเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะแล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะครับ เจอกันมาสามนัดเนี่ยก็เป็นการทำผลงานได้อย่างสูสีฮะซึ่งต่างฝ่ายต่างชนะกันไปอย่างละหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะฮะมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมกันหน่อยนะนะฮะห้านัดหลังสุดฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องเนี่ยหนึ่งเกมนะฮะที่เสมอกับมักเซยนอกนั้นเนี่ย เป็นเกมทางการหมดละนะครับเนื่องจากลีกโปรตุเกสเนี่ยเริ่มเตะไวกว่าลีกอื่นๆนะครับแล้วก็มีเกมแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะซึ่งแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเบนฟิก้าฮะเอาชนะสปาร์ตักมอสโกในสกอร์สองประตูศูนย์ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะนะครับแล้วก็ส่วนบอลลีกในประเทศตัวเองฮะเป็นการชนะทั้งสองเกมเลยนะครับก็ถือว่าผลงานนี่ ไม่ธรรมดาสำหรับเบนฟิก้านะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นฮะนะครับก็เป็นการเตะเกมทางการมาทั้งสิ้นเลยนะนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยมีแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เจอกับกาลาตาสลายนะมิดเทแลนด์นะนะครับแล้วก็เป็นการเอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเอาชนะกาลาตาสลายมาได้แล้วก็ผ่านมิดเทแลนด์อย่างสบายๆนะนัดแรกชนะมา สามศูนย์ นะฮะแล้วก็นัดที่สองที่เจอกับมิดเทแลนด์ในการเยือนเนี่ย ก็เก็บมา หนึ่งศูนย์ นะก็ต้องบอกว่าผลงานดีเลยทีเดียวแล้วก็มีเกม อ่าเป็นเกมถ้วยการกุศลของฮอลแลนด์ครับโยฮันคราฟชิลนะนะครับเหมือนกับคอมมูนิตี้ชิลนะของอังกฤษนะครับก็เป็นการชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะนะครับ ผลงานไม่ธรรมดาแล้วก็มีเกมลีกล่าสุดชนะเฮเลเคิลไปสองประตูต่อศูนย์สูสีฮะผลงานที่ผ่านมาฟอร์มโดยรวมๆเนี่ยสูสีกันอย่างมากๆครับสำหรับสองทีมนี้นะ นะครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยฮะนะครับเจ้าถิ่นฮะ ยอดทีมจากโปรตุเกสเนี่ยวันนี้เนี่ยจะไม่มีฟูลแบ็กตัวเก่งอย่างดิโอโก้กอนซาเวสกับอังเคอันเมดานะฮะแล้วก็รวมถึงศูนย์หน้าตัวฮอตของทีมนะดาวินนูเยสนะก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับคาดว่าจะมาในระบบ สามสี่สาม ระบบเก่งของทีมนะฮะพร้อมวางลาฟาซินวาฮาริสเซโฟโลวิชนะแล้วก็เอเวอร์ตันนะฮะนี่ครับก็เป็นตัวที่เด็ดอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะและคาดว่าจะปล่อยให้จูเลียนไวเกิลเนี่ยบัญชาแดนกลางนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานของเบนฟิก้าเนี่ยรวมๆนะที่ผ่านมาเนี่ยดีมากๆนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะวันนี้ครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น ก็ตัวเจ็บเนี่ยก็จะมี ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะมักซิมเดอแลงนะแล้วก็ริชาร์ดเดเลสมานะครับมักซิมิเลียมโรเมโลนะก็เป็น ผู้ที่มีรายชื่อบาดเจ็บนะครับและคาดว่าวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมฮะ ก็จะส่งอีวานซาฮาวีนะศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมชาวอิสราเอลนะลงล่าตะข่ายในคืนนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยให้มาริโอเกอร์เซ่ฮะอดีตยอด playmaker ของทีมชาติเยอรมันนะนะครับเป็นตัวปั้นเกมนะฮะดูดูแล้วเนี่ย พี เอส วี ก็สูสีนะฮะคือสูสีในทุกมิติเลยดีกว่านะทั้งฟอร์มการเล่นทั้งตัวผู้เล่นนะนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทัศนะส่วนตัวของผมเนี่ย เกมค่อนข้างจะสูสีกันมากนะครับแล้วก็การเล่นเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมที่ดูชั้นดูเชิงก่อนนะนะครับแล้วก็สถิติในบ้านของเบนฟิก้าเนี่ยแข็งแกร่งทั้งในลีกแล้วก็ทั้งในเกมยุโรปเลยนะฮะโดย แพ้ให้สองเกมจากเก้านัดหลังสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกนะนะครับและเป็นการแพ้ให้กับคู่แข่งระดับบิ๊กๆเลยนะคือแพ้ให้กับบาเยิร์นกับไลป์ซิกนะนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะ พี เอส วี ก็อยู่ในช่วงที่เข้าฝักนะนะครับก็พูดง่ายๆว่าเข้าฝักยังไงฮะคือชนะมาเจ็ดนัดติดทุกรายการเลยนะสำหรับฝั่งทีมเยือนนะครับแล้วก็ในเกมลุกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเหมารวมเลยยิงรวมกันเนี่ยสิบแปดลูกถือว่าเกมลุกของ พี เอส วี นี่น่าสนใจมากๆครับนะดูดูแล้วเนี่ยเกมวันนี้เนี่ยมองจากราคาเนี่ยราคาเปิดมานะเป็นเจ้าบ้านต่อปอนะครับบอลทรงนี้เนี่ยผมมองว่าเกมแรกแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่แลกเท่าไหร่ นะคืออาจจะยังไม่เปิดหน้าแลกกันเท่าไหร่อาจจะเป็นการดูชั้นเชิงถ้ายังไม่มีสกอร์ถ้ายังไม่มีทีมไหนโดนยิงนำก่อนเนี่ยหรือไม่มีทีมไหนได้ประตูก่อนเร็วๆเนี่ย ดูทรงแล้วนะฮะเกมนี้เนี่ยน่าจะจบที่ผลเสมอ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมขอฟันธงไปที่ลองทีมเยือนนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นดูแล้วเข้าทีกว่านะฮะก็วันนี้ฮะก็มีมาวิเคราะห์หนึ่งคู่นะครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับช่องทางการติดตามครับที่ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้านนะฮะแล้วก็ที่ช่อง YouTube Channel ดูบอลหลังบ้าน Channel นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ